ก็มาถึงส่วนที่สองที่ได้พูดถึงที่เปรียบเทียบอุปมาอุปไมยเครื่องบินเนี่ยแทนที่จะพูดเฉพาะเรื่อง headwind กับ tailwind เนี่ยเราก็ควรจะต้องมาสำรวจดูว่าตัวสมรรถนะของเครื่องบินเนี่ยเป็นอย่างไรด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องความเข้มแข็งและยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับ อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า สมมุติว่า <coughs> เราเอา GDP ของประเทศเนี่ย ที่เป็นรูปล้านล้านบาทเนี่ยนะครับแล้วดูแบบสะสมไปเรื่อยๆในแต่ละปี20กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ลองมาพลอต เป็นกราฟทางซ้ายมือเนี่ยด้วยเส้นสีน้ำเงินนะครับ <coughs> คือตั้งแต่ปีคศ 1988 เนี่ย GDP เราอยู่ที่ประมาณ1ยังไม่ถึง2ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็สะสมขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงิน นะครับ บางเวลาก็แทนที่จะสะสมในทางสูงขึ้นก็ หล่นตุ๊บลงมาเหมือนกันนะฮะตอนที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งแถวๆ1997นะครับ1997 1998จะเห็นเส้นสีน้ำเงินหล่นตุ๊บลงมา แล้วเราก็ช่วยกันแก้ไขวิกฤต ค่อยๆสะสม GDP ขึ้นไปก็เป็นเส้นสีน้ำเงินไต่ขึ้นไปอีก แล้วก็มาหล่นตุ๊บแถว 2008 เกิดวิกฤต Lehman Brothers นะฮะ 2008 2009 แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มีอาจจะมีตรงอีกนิดนึงตรงน้ำท่วม ก็อันนี้เป็นที่เข้าใจนะฮะเป็นเส้นสีน้ำเงินก็เป็น GDP สะสมสูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงปีต่อปีของเส้นสีน้ำเงินเนี่ย ก็จะเป็นอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยพลอตทางขวามือ นะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังแถว 97 98 มันหล่นตุ๊บลงมา แถว Lehman Brothers 2008 หล่นตุ๊บ แล้วก็ตรงน้ำท่วม 10 ก็ 1011 อะไรแถวๆนั้น11มั้ง11ก็หล่นเป็นอัตราการเติบโตนะฮะ ที่น่าสังเกตก็คือว่าช่วงก่อนวิกฤต ต้มยำกุ้งแถว 1988 ถึง 96 เนี่ย อัตราเฉลี่ยเนี่ยการเติบโตเศรษฐกิจประเทศไทยนี่จะค่อนข้างสูง แล้วก็มาช่วงหลังปี 2000 ถึง 2012 เนี่ยก็จะเป็นอัตราที่ต่ำกว่านะครับ เส้นสีแดงที่พลอตทางซ้ายมือเนี่ยเป็นแนวโน้มเนี่ย <coughs> ดูด้วยสายตาเนี่ยบางทีคนนึกว่าเป็นเส้นตรง ที่แท้มันไม่ตรงนะฮะ คือ ทาง ช่วงแรกคือ 1988 ถึง 96 เนี่ยเป็นเส้นที่มีความชัน มากกว่าช่วง สีแดงแดงเนี่ยมองด้วยสายตาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเส้นตรงขึ้นไปแต่ที่แท้ไม่ ช่วงแรกๆ slope จะชันกว่า ช่วงหลัง คือช่วงแรกๆเนี่ยอัตราการเติบโตจะดีกว่าช่วงหลัง เรามักจะมีคำถามในประเทศไทยเสมอบอกว่าเราจะยกเส้นสีแดงเนี่ยให้ชันขึ้นได้ไหม ก็คือการทำให้ศักยภาพ ของเศรษฐกิจไทยเนี่ยสูงขึ้น เวลานี้ถ้าดูอัตราเฉลี่ยเนี่ยดูกราฟทางขวามือเนี่ยมันอยู่แถวๆต่ำกว่า 5% คือ 4-5% ต่ำกว่า 5% ก็อัตราการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยเศรษฐกิจไทยเวลานี้ตกประมาณ 4% กว่าๆไม่ถึง 5% นะครับเปรียบเทียบกับก่อนหน้านั้นตั้ง 8-9% ครับหรือถ้าพูดเป็นคำถามก็คือบอกว่า เราจะยกให้เส้นสีแดงนี้มันชันขึ้นได้ไหม นะครับ อันนี้เป็น อีกข้อมูลหนึ่งซึ่งอยากจะให้พวกเราเห็น ประเด็นก็คือว่า ถ้าเอา 60 ปีนะฮะถอยหลังไอ้ช่วงเวลาที่ยาวพอเอาตามอายุของผู้ว่านะ60 61 เมื่อ 60 ปีก่อนเนี่ย เศรษฐกิจไทยถ้าเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจสำคัญในภูมิภาคเอเชียเนี่ยจะหยุดอยู่ที่ถ้าพูดถึงไอ้ขนาดของ GDP ต่อหัวต่อประชากรเนี่ย จะใกล้ๆกัน แล้วก็เทียบเคียงกับประชากรของอเมริกาเนี่ยก็ประมาณตกประมาณ 10% หรือเมื่อ 60 ปีที่แล้วเนี่ย เราเรียกว่ารายได้ประชาชาติต่อหัวนะฮะ ของ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเกาหลีใต้มาเลเซียไทยจีนเนี่ยอยู่ประมาณ 10% ของรายได้ต่อหัวของคนอเมริกาหรือคนอเมริกามีรายได้ต่อหัวเนี่ยเป็นประมาณ 10 เท่า ของคนในภูมิภาคเอเชียนะครับ 60 ปีให้หลังเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมาอยู่แถวๆ 15% คือเรียกว่าดีกว่าอเมริกาในเชิงเปรียบเทียบนะฮะจากที่เป็นแค่ 10% ของเขาเนี่ยเรามา 15% ครับ แต่ว่าจะสังเกตเห็นทันทีว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ย อย่างเช่นมาเลเซียเนี่ยณจุดที่ใกล้ๆกัน 60 ปีที่แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ประมาณ 20% ที่ไต้หวันกับเกาหลีก็จะไปประมาณ 60-70% นะครับ จีนเนี่ยความจริงช่วง 60 ปีนี้จะค่อนข้างด้อยกว่าไทยนะฮะจนกระทั่งมาปัจจุบันเนี่ยเท่าๆไทยแล้วก็ดูตามแนวโน้มก็จะแซงไทยขึ้นไปไม่ว่าจะมีประชากรเยอะกว่าเยอะเลย นะครับนี่นับต่อหัวนะฮะ อันนี้ก็มองใน เชิง เปรียบเทียบในระยะเวลาที่ยาวแล้วก็จะมีคำถามบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ในขณะเมื่อ 60 ปีที่แล้วเนี่ยใกล้ๆกันแต่ทำไมเวลานี้มาเลเซียไป 20% แล้วก็ เกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยไปถึงประมาณ 60-70% ได้อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพยายามมาชี้จุดว่าถ้าเราอยากจะเช็คสมรรถนะของ เศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นอย่างไรและมีประเด็นอะไรที่จะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้านอกจากเรื่อง headwind tailwind ที่พวกเรามักจะเป็นกังวลกันในช่วงสั้นๆนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยตัวที่จะผลักดัน นะครับผลักดันเศรษฐกิจไปข้างหน้าเนี่ย อันที่จริงพอสำรวจลึกๆแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้มาในมุมของนโยบายการเงิน นโยบายการเงินเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวที่พยายามรักษาสมดุล ให้เครื่องบินนี่มันบินฝ่าไอ้พวกลมที่เข้ามาปะทะไปได้ แต่ว่าสมรรถนะของเครื่องบินจะดีไม่ดีเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาจากปัจจัยด้านที่เราเรียกว่าเป็นอุปทานหรือเป็น supply side นะครับเป็น supply side ถ้าจะแจกแจงออกมาเนี่ยก็จะเป็นพวก อะไรที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิตของเศรษฐกิจนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือตัวที่เป็นตัวสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจก็คือปริมาณของปัจจัยการผลิต ขอยกตัวอย่างในที่นี้เพื่อความกระชับในการอธิบายก็มีเรื่องแรงงาน มีเรื่องทุน มีแรงงานเยอะไหมมีทุนเยอะไหม อันนี้เป็นมิติของปริมาณของปัจจัยการผลิต ส่วนที่สองก็คือการจัดสรรปัจจัยการผลิตก็คือว่าเรามีปัจจัยการผลิตคือแรงงานกับทุนเนี่ยเราจัดสรรมันยังไง เราจัดสรรได้ดีไหม นะครับถ้าจัดสรรไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นตัวอุปสรรค แต่ถ้าจัดสรรดีเนี่ยนอกจากปริมาณเยอะแล้วเนี่ยมันจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเช่นการย้ายแรงงานและทุนจากภาคเศรษฐกิจที่ให้ผลผลิตต่ำเนี่ยไปสู่ภาคเศรษฐกิจที่ให้ผลผลิตสูงนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะทำให้ เศรษฐกิจเติบโตได้นะครับถามว่าไต้หวันกับเกาหลีเนี่ยมีประชากรมากกว่าประเทศไทยไหมไม่แต่ว่าอาจจะอยู่ที่การจัดสรรเรื่องอย่างที่อยู่คุณภาพ มามิติที่3ก็เรื่องคุณภาพ คุณภาพของปัจจัยการผลิตในที่นี้ถ้าพูดถึงแรงงานเนี่ยจะพูดถึงเรื่องความสามารถหรือการศึกษา อาจจะพูดถึงความคิดอาจจะพูดถึงนวัตกรรม <coughs> การ อยู่กันในระบบมีกฎหมายและข้อการบังคับใช้กฎหมายที่ดีไหม มีสถาบันสังคมที่เข้มแข็งหรือเปล่า ส่วนที่3ก็คือ มิติในเชิงคุณภาพ ส่วนแรกค่อนไปทางมิติปริมาณ ส่วนที่2เป็นมิติของการจัดสรร อันนี้เป็นอันที่ อยากจะชี้ ให้พวกเราสนใจในระยะต่อไปนะครับเพิ่มเติมจากความสนใจในพวกระยะสั้นที่เป็น headwind tailwind ว่าไอ้เครื่องบินนี่มันจะปะทะกับลม ที่ต้านหรือว่ามันมีลมตรงหางที่ช่วยเสริมแต่ว่าตัวที่มักจะลืมไปคือตัวเครื่องบินนั้นมีสมรรถนะแค่ไหน สิ่งที่จะเล่าต่อไปก็คือว่าเป็นตัวอย่างโดยสังเขปที่ชี้ให้เห็นสมรรถนะของเศรษฐกิจไทย จุดที่เราควรจะให้ความสนใจ ในระยะต่อไปแล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยประกอบกับเครื่องไม้เครื่องมือที่รักษาสมดุลระยะสั้น ก็จะทำให้เราสมรรถนะของเครื่องบินก็ดีแล้วก็ผ่านไอ้พวก headwind ต่างๆเนี่ยไปได้อย่างค่อนข้างดีด้วยความปลอดภัยแล้วก็ด้วยความเข้มแข็ง ทีนี้ขยายความนิดหน่อยในทั้ง3มิติเพื่อให้พวกเราเห็นความสำคัญของมัน เรื่องของปริมาณเอาเฉพาะแรงงานก่อนง่ายๆเปรียบเทียบในช่วง 1965 ถึง 70 ซึ่งก็หลายปีแล้วนะฮะประมาณ40 ปี 40 ถึง 50 ปีที่แล้ว ช่วงกลางๆ 1985 ถึง 90 ช่วงกลางๆ แล้วก็ช่วงปลายๆ 2005 ถึง 2010 คือระยะค่อนมาทางปัจจุบันเนี่ย แล้วก็เปรียบเทียบ อันนี้ใช้ตัววัดคืออัตราเจริญพันธุ์ของประชากรนะฮะในประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชีย โดยวัดง่ายๆอย่างนี้ก็คือว่าจำนวนบุตรเฉลี่ยต่อหญิง1คนนะครับ สีฟ้าก็คือช่วงแรกๆเลยเราก็อยู่แถวๆ6นะครับ อาจจะนึกภาพไม่ออกนะ <laughs> คือ ก็น่าเห็นใจสุภาพสตรีในสมัยนั้นนะฮะ อัตราเจริญพันธุ์เฉลี่ยนะสุภาพสตรีเฉลี่ยก็หมายความว่าบางคนมากกว่า6 บางคนต่ำกว่า6แต่ว่าก็จะต้องมีคนมากกว่า6มันถึงได้ค่าเฉลี่ย6แต่ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ในภูมิภาคเอเชียนะ ยกเว้นสิงคโปร์ เราไล่มาเส้นสีฟ้าเนี่ย เราอยู่ที่6เนี่ยเวียดนามอยู่ที่7อินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ6นะ พม่าก็อยู่แถวๆ6เศษมาเลเซียก็6เขมรก็6ฟิลิปปินส์เกิน6ด้วย6ครึ่งนะ ลาวก็อยู่ที่6เมื่อสมัยแรกๆเนี่ย อัตราเจริญพันธุ์คือจำนวนบุตรเฉลี่ยต่อหญิง1คนเนี่ย6ประมาณ6ใกล้ๆกัน มาแถวกลางๆเนี่ย1985ถึง90ช่วงนั้นคุณมีชัยก็คงประสบความสำเร็จพอประมาณแล้ว ของเรานี่เป็นเส้นที่สีกลางๆเนี่ยเหลือ2น่าจะ6ลดลงมาเหลือ2แต่ของคนอื่นเนี่ยเวียดนามก็ไปยัง4อินโดนีเซีย3สมัยนั้นเราก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก็คนก็เอาไทยเป็นตัวอย่าง แต่ก็บางทีก็อาจจะโอเวอร์ดูไปก็ได้นะมันไม่รู้ เรามาสีเข้มดูดิก็คือว่าช่วงใกล้ๆปัจจุบันเนี่ยของเราหล่นตุ๊บมาเหลือ 1.6 ตัวเลขที่เห็นตรงนี้ก็คือ 1.6 แต่ว่าเวียดนามอินโดนีเซีย พม่า มาเลเซีย เขมรฟิลิปปินส์ลาว ลาวนี่3กว่าๆฟิลิปปินส์ก็ใกล้ๆ3ในขณะที่เราดู 1.6 เนี่ย ของประเทศเพื่อนบ้านในขณะนี้ก็คือจำนวนบุตรเฉลี่ยต่อหญิง1คนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงกว่าเรานะครับ สมัยดั้งเดิมเราก็คงพูดถึงว่าจะเลี้ยงดูยังไงบุตรเยอะแยะแต่พอเริ่มเศรษฐกิจพัฒนาดีแล้วก็กำลังจะคิดถึงพัฒนาก้าวต่อไปเนี่ยกลายเป็นว่าจำนวนประชากรก็กลายเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งขึ้นมานี่เอาเฉพาะแบบภาพง่ายๆก่อนนะครับ คราวนี้เป็นภาพซึ่งอาจจะมี พลวัตมากขึ้น มองถ้าเป็นทีวีดิจิตอลเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหวหน่อยมีมิติของ เวลาแล้วก็ วัยต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องคือวิธีทำง่ายๆก็คือว่าแจกแจงประชากรเนี่ยเป็นกลุ่ม อายุต่างๆกันตั้งแต่0ถึง4เป็นเด็กเล็กข้างล่างนะฮะ5ถึง9เลยไปจนถึงข้างบนก็คือวัยชราคือ75ขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะแบ่งเป็นชายกับหญิงนะครับแล้วเปรียบเทียบช่วง12ปีก็คือทางที่เป็นเห็นคล้ายๆเป็นแจกันทาง แจกันทางซ้ายนี่ก็เป็นปีคศ2000คือ12ปีที่แล้ว ทางขวาก็เป็นแจกันของปัจจุบันคือปีที่แล้วเนี่ย2012นะครับ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากคือแจกันสองใบนี้เนี่ย ทางฐานข้างล่างเนี่ยทางซ้ายมือเป็นฐานที่ค่อนข้างกว้าง คือเรียกว่ามีประชากรในวัยน้อยๆเนี่ย เยอะหน่อย นะครับพอเวลาผ่านไป12ปีเนี่ยมันก็ค่อยๆเคลื่อนไปข้างบน เราก็จะเห็นฐานแจกันทางขวามือเนี่ย แคบลง แล้วก็ปรากฏว่าทางข้างบนเนี่ยที่เป็นวัยชราเนี่ยกว้างขึ้น นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของ ประชากร ของประเทศเอาเฉพาะมิติแรกก่อนคือเรื่องของปริมาณของปัจจัยการผลิตเนี่ยเรากำลังเข้าสู่ วัยประชากรที่มีคนอายุเนี่ยมากขึ้นวัยที่กำลังจะเข้ามาเป็นแรงงานเนี่ยก็จะน้อยลงเป็นสัดส่วนที่น้อยลง สิ่งที่ซ่อนอยู่ใน ภาพนี้อีกภาพหนึ่งซึ่งมอง จะไม่สามารถมองจากภาพนี้ได้ชัดนะก็คือเรื่องของความไม่สอดคล้องในเรื่องของ ความ เชี่ยวชาญของแรงงานด้วยหรือที่เราเรียกว่า labor skill mismatch เนี่ยนะครับก็ยังเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจไทยยกตัวอย่างเช่นเวลานี้ก็จากการสำรวจภาคอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยทั้งที่เจ้าของเป็นไทยแล้วก็ต่างประเทศก็จะพบ ข้อหนึ่งออกมาชัดเจนมากก็คือเราขาดแคลน ช่างฝีมือที่จบปวช ปวส นะครับในขณะเดียวกันที่เรามีการ ว่างงานเยอะของ คนที่จบปริญญาตรีนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะค่านิยมที่อยากจะเรียนสายสามัญสูงขึ้นหรือเพราะอาจจะมีความรู้สึกว่าการจ่าย ในสายสามัญสูงกว่าที่เป็น สายวิชาชีพเป็นต้นนะครับ มีลักษณะที่ mismatch กันเมื่อเช้าผมก็เพิ่งเล่าตัวอย่างอันหนึงให้ฟังว่า เมื่อสุดสัปดาห์ไปหาซื้อของในที่แผนกกีฬาของ ศูนย์การค้าปรากฏว่ามีลูกค้าเข้ามาตรงแผนกนั้นคนเดียวแต่ว่ามีพนักงานขายตั้ง6คนเข้ามาอธิบาย <laughs> มันจะมีไอ้เรื่อง mismatch ของ demand supply อยู่ซึ่งเป็นอีกปมหนึ่งซึ่ง น่าสนใจมากในเชิงของมิติแรงงานหรือปัจจัยการผลิต อีกมิติหนึ่งคือปัจจัยทุนนะครับปัจจัยทุนซึ่งก็ ซ่อนอยู่ในเศรษฐกิจของเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าเราไม่ให้ความสนใจมากพอนี่ก็จะทำให้เราสมรรถนะของเศรษฐกิจไทยเนี่ยล้าหลังได้ คือในช่วงก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย อัตราการขยายตัวของทุนต่อแรงงานเนี่ยอยู่ในระดับประมาณ 8.5% นะครับแล้วก็เราก็ดูเป็นช่วงๆหลังจากนั้นคือ 97 ต่อ 99 ถึง 99 2000 ถึง 2007 2008 ถึง 2011 เนี่ยก็จะเห็นอัตราส่วนอันนี้เนี่ย ลดน้อยลงตามลำดับจาก 8.5 3.9 0.6 แล้วก็มาระยะประมาณ 1.4% ตัวนี้เป็นตัววัดอะไรนะนี่ก็เป็นตัวชี้ว่า ปัจจัยการผลิตอันหนึ่งที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจก็คือเรื่องทุนนอกจากแรงงาน เพราะว่าแรงงานก็มีส่วนสำคัญแต่ว่า ถ้าไม่ปรับปรุงการผลิต ไม่ใช้เทคโนโลยี ไอ้ประสิทธิภาพของการใช้แรงงานเนี่ยมันก็จะคงที่หรือว่าเสื่อมถอยลงในขณะที่โลกเนี่ยก้าวไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างมาก นะครับ ก็ ในเรื่องของปัจจัยการสะสมทุนอัตราการขยายตัวของทุนต่อแรงงานเนี่ยของเราก็ เสื่อมถอยลงอย่างมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นในมิติแรกเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งก็ดูตามข้อมูลพื้นฐานง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นข้อจำกัดนะครับ ทีนี้มามิติที่2ก็คือการเคลื่อนย้าย ปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะเคลื่อนย้ายเงินทุนเนี่ยอันนี้การวิเคราะห์ เบื้องต้นนะฮะอย่างกราฟทางขวามือเนี่ย เราก็พยายามดูเรื่องผลิตภาพหรือ productivity เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของ productivity ในภาคเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยแล้วก็แจกแจงภาคเกษตรเป็นสีเขียว ภาคอุตสาหกรรมเป็นสีม่วง ภาคบริการและอื่นๆเป็นสีฟ้าความจริงในช่วง 1990 1996 เราก็จะเห็น การปรับปรุงในเรื่อง productivity ของทั้งเกษตรอุตสาหกรรมบริการและอื่นๆแต่ที่น่าสนใจมากคือสีแดงก็คือว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยเช่นจากภาคเกษตรเนี่ยไปสู่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้ ผลิตภาพหรือ productivity ในระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ย มีการปรับปรุงในทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในช่วงกลางๆคือ 1997 ถึง 2007 เนี่ยก็จะมีภาคบริการที่เสื่อมถอยลงอันนี้ก็
คนละครึ่งนะ
จากการวิเคราะห์ก็พอทราบถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์ต้มยำกุ้งก็จะเห็นว่าภาคหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงมากคือภาคการเงิน ภาคการธนาคารภาค ธุรกิจเงินทุนอะไรต่างๆเนี่ย ก็สีฟ้าก็จะเป็นติดลบแต่ขณะเดียวกันก็มีผลิตภาพที่ดีขึ้น
บอกดี
ในภาคเกษตรเล็กน้อย ภาคอุตสาหกรรมดีขึ้นค่อนข้างมากการเคลื่อนย้ายแรงงานก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ที่น่าสนใจมากก็คือในระยะปัจจุบัน 2008 ถึง 2012 เนี่ย ผลจากการเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยมันกลับทิศ คือกลายเป็นผลิตภาพที่ลดลง นะครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็มาดูทางซ้ายมือก็จะเห็นว่า สีเขียวเนี่ยเป็นจำนวนประชากรที่อยู่ในภาคเกษตร ในช่วงปี 1990 มีประมาณ 20 ล้านคนเนี่ยแล้วก็ค่อยๆลดก็คือ เคลื่อนย้ายไปอยู่ภาคอุตสาหกรรมซึ่งมีผลิตภาพที่ดีกว่า แต่ว่ามาในระยะหลังเราจะเห็น เส้นสีเขียวเนี่ยกลับสูงขึ้น คือปรากฏว่า มีคนกลับเข้าไปสู่ภาคเกษตรมากขึ้น สมัยก่อนก็ไปสำรวจไปถามพวกลูกของเกษตรกรบอกว่าอยากจะทำอะไรไม่มีใครอยากเป็นเกษตรกรมาในช่วง2 ปีนี้เนี่ยสุดที่แล้วมีแรงงานเคลื่อนย้ายเข้าสู่ภาคเกษตรเนี่ย 700,000 คน นะครับ ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรื่อง นโยบายและมาตรการต่างๆที่เขาค้ำจุนพวกราคาของสินค้าเกษตรก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ลักษณะค้ำจุนอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวที่เพิ่มผลิตภาพโดยตรง กลายเป็นว่าเรากำลังเคลื่อนย้ายแรงงานนี้เข้าสู่ภาคเศรษฐกิจที่มีอาจจะผลิตภาพต่ำก็เป็นได้เคลื่อนย้ายจากภาคเศรษฐกิจที่มีผลิตภาพสูงกว่าแล้วก็ไปสู่ภาค เศรษฐกิจที่ผลิตภาพที่ต่ำกว่า อันนี้ก็มิติที่สองที่ยกเป็นตัวอย่าง ว่าถ้าเราไม่ให้ความสนใจเนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการลดสมรรถนะของเศรษฐกิจไทยได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมิติที่สามคือเรื่องคุณภาพ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ โดยเฉพาะระยะหลังเนี่ยถ้าบอกว่าจะแข่งกันด้วยการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างเดียวเนี่ย โอกาสที่จะไปต่อสู้กับเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยก็จะยาก นะครับ แล้วก็ ดันหลังมาอีกก็จะมีพวกเศรษฐกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพม่าซึ่งอาจจะมีประชากรไม่น้อยกว่าไทย มีจำนวนแรงงานที่มากนะครับ ภาพที่แสดงให้เห็นตรงนี้ก็คือเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการวิจัยและพัฒนา นะครับ อันนี้ก็โดดเด่นมากของเกาหลีนะครับ 1996 ไปจนถึง 2010 เนี่ย มีการลงทุนในภาคการวิจัยและพัฒนาเนี่ยเปรียบเทียบกับ GDP เนี่ยนับตั้งแต่ 1996 เราจะเห็นกราฟอยู่แถวๆ 2.5 แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันประมาณ 3.5 3.6% ของ GDP นะครับเพียงจึง อาจจะไม่น่าแปลกใจที่ทำไม เราจึงเห็นเศรษฐกิจของเกาหลีในระยะหลังนี้ก็ไปในทางที่ ออกไปทางพวกนวัตกรรมอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างมาก ในเชิงเปรียบเทียบของจีนเนี่ย นะครับก็จะเห็นไต่ตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไปจนถึงประมาณสักเกือบ 2% นะในขณะเดียวกันพลอตของไทยเนี่ยก็เป็นตัวเลขซึ่งอ่านจากสเกลก็คงเห็นแต่ค่อนข้างชัดว่าต่ำกว่า 0.5 นะครับ ก็เรียกว่าลงทุนในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ก็มิติที่ 3 ว่าด้วยเรื่องคุณภาพของการใช้ปัจจัยการผลิต ก็มาสู่ที่ จุดที่ได้พูดในตอนต้นนะครับว่า ปัจจัยที่เป็นตัว เสริมสมรรถนะหรือผลักดันเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งๆเนี่ย นอก คือทางด้าน demand เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง short term แต่ว่าทางด้าน supply เนี่ยไม่ว่าเราจะดูปัจจัยการผลิต การจัดสรรปัจจัยการผลิตหรือคุณภาพปัจจัยการผลิตเนี่ยก็จะเห็นข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งก็ ว่าไปแล้วก็เป็นความเป็นห่วงของทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย แม้ว่าหลายอย่างที่ได้พูดไปเนี่ย เราอาจจะไม่มีเครื่องมือโดยตรง ที่เข้าไป บริหารจัดการแต่ว่า ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงาน เศรษฐกิจหนึ่งของประเทศเนี่ย นอกจากการให้ความสำคัญกับเรื่องเสถียรภาพระยะสั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเรื่อง ศักยภาพของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวด้วย ถ้ามีอะไรที่เราพอทำได้ <coughs> ที่จะ ช่วยผลักดัน หรือทำให้เกิดวิสัยทัศน์ร่วม ไปในทิศที่จะเป็นประโยชน์อย่างที่ได้กล่าวถึงเนี่ยก็เป็นเราก็ถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับ